หลงทางอาจจะเจอทางตัน แต่ถ้าคิดถึงจังให้หันมาทางฟัง เต็นท์ใหญ่รถเยอะมาเหอะราคาโดนใจแน่นอน หารถเก๋งถูกแม่ให้งบมาน้อย มีให้เลือกมากมาย มีบริการครบจบในที่เดียว พื้นที่ห่างไกลไปถึงแน่นอน หารถใช้งานหายากดั่งงมเข็ม มาฟังข้อเสนอดีๆกับเราซื้อสดไม่บวกเวท 7%แน่นอนค่ะ อยากซื้อขายหรือเทิร์นรถปิดจบไปไม่รอดมาที่นี่จบแน่นอน รับประกันหลังการขายยาวนานถึง 90 วัน